เทคโนโลยีมีสาระกับครูยุภาวดี สะท้อนผล ครูดีนักเรียนดีมีผลงาน ผู้จัดทำนางสาว yupavadee katsuriya วิชาเอกคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ วิชาที่สอน เทคโนโลยีชั้น ป หนึ่ง ถึง ม สาม โรงเรียนบ้านมะเดื่อทอง กระบวนการจัดการเรียนการสอน เนื่องด้วยสถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นักเรียนจึงไม่สามารถมาเรียนได้ที่โรงเรียน จึงมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ครูผู้สอนจึงได้จัดทำคลิปวิดีโอการเรียนการสอน ครูผู้สอนจึงใช้การจัดทำวิดีโอเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาจากทางบ้าน โดยใช้โปรแกรม PowerPoint Canva เป็นหลัก ในการจัดทำแบบวิดีโอนี้จะใช้การอ้างอิงโดยใช้หนังสือสสวท การวัดและการประเมินผล การวัดและการประเมินผลจะใช้การประเมินผลแบบออนไลน์ เพื่อลดการมาโรงเรียนของนักเรียน โปรแกรมที่ใช้ในการประเมินผลนั้นก็จะใช้เป็นโปรแกรม WordWall Quizizz Google Form และในการจัดทำแบบทดสอบนั้น เราก็จะอ้างอิงไปยังหลักสูตรของสสวท เพื่อให้ตรงตามตัวชี้วัดที่ได้จัดทำไว้ให้ การทำก็จะมีทั้งแบบการประเมินชิ้นงาน การทำงานเป็นกลุ่ม เพื่อให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดนั่นเอง ผลงานของนักเรียน ในรายวิชานี้ได้จัดทำให้นักเรียนออกแบบสื่อโปสเตอร์ เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ลดใช้ขยะ และให้นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีในการสร้างชิ้นงานขึ้นมาได้ ผลงานของนักเรียนก็จะบูรณาการไปยังวิชาการงาน และวิชาศิลปะได้อีกด้วย นอกจากจะสร้างชิ้นงานโดยใช้เทคโนโลยีแล้ว เรายังมีการบูรณาการวิชาอื่น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีทักษะในการสร้างสรรค์ผลงานออกมาอีกนะคะ และยังมีการเล่นเกมเพื่อเสริมสร้างทักษะในการเรียนรู้ ความพึงพอใจ ปัญหา และการแก้ไขปัญหา ความพึงพอใจ คือการที่นักเรียนให้ความสนใจและตระหนักต่อการใช้เทคโนโลยี สามารถเท่าทันสื่อดิจิทัล เพราะการเรียนออนไลน์นั้น การใช้เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคปัจจุบัน ปัญหา นักเรียนที่อยู่ห่างไกลสัญญาณอินเทอร์เน็ตและสัญญาณโทรศัพท์ ได้รับผลกระทบ ทำให้เรียนไม่ทันเพื่อน นักเรียนบางคนยังใช้เทคโนโลยีได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะการเรียนออนไลน์ไม่สามารถเรียนแบบเรียลไทม์ได้ แนวทางการแก้ปัญหา ติดต่อสอบถามปัญหา จัดทำใบงานแบบ on hand เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการใช้เทคโนโลยี และให้ความรู้เพิ่มเติมเมื่อนักเรียนมาส่งงาน ขอขอบคุณค่ะ